ที่ทำให้เห็นว่าผลมาประจักษ์ให้เราเห็นต่อหน้านะครับณตรงนี้นะครับ เป็นประธานนะครับที่ พิธีเปิดในวันนี้นะครับ
เรียน ท่านนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลก ประธานในพิธีที่เคารพ กระผมในนามคณะผู้ดำเนินการโครงการ พัฒนาประสิทธิภาพพนักงานครูบุคลากรทางการศึกษา ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี เปิดการจัดอบรมในครั้งนี้ โรงเรียนในสังกัดกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2568 PISA 3 ด้าน ได้แก่ ด้านวิทยาศาสตร์ ด้านคณิตศาสตร์ และด้านการอ่าน
เรียนท่านผู้อำนวยการสำนักศึกษาเทศบาลนครพิษณุโลก ท่านผู้บริหารสถานศึกษา คณะวิทยากร และก็คณะครูที่เข้ารับการอบรมการเรียนรู้พัฒนาประสิทธิภาพ การจัดการศึกษาของโรงเรียนสังกัดเทศบาลนครพิษณุโลกในวันนี้นะคะ พิธีเปิดโครงการพัฒนาประสิทธิภาพ การจัดการศึกษาของโรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครพิษณุโลก ประจำปีงบประมาณ 2568 จะทำให้ทราบว่าการอบรมในครั้งนี้เสริมให้บุคลากรมีความรู้ หวังว่าเด็กของเราจะมีโอกาสทัดเทียมกับคนอื่น จัดการเรียนการสอนที่การพัฒนาการออกข้อสอบในวันนี้ เด็ก ในโรงเรียนสังกัดเทศบาลนครพิษณุโลกของเรา ได้พัฒนาศักยภาพของตัวเองพยายามผลักดัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสามแข็งแรง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสี่ทันสมัย ลูกเป็นอะไร โรงเรียนต่างๆส่งเด็กเข้าประกวดเยอะมาก เยอะเราในสังกัดเทศบาลนครพิษณุโลก เราก็ส่งเด็กเข้าประกวดตรงนี้ด้วย ผู้บริหารสถานศึกษาและก็ทางผอ.สำนักศึกษา ให้กับที่ประชุมทราบเนี่ย เด็กของเราได้รับรางวัลมากมาย ไม่ว่าจะชนะเลิศรองชนะเลิศหลากหลายเท่าที่นายกเห็นเนี่ย โรงเรียนในจังหวัดพิษณุโลกเริ่มให้ความสนใจกับเรื่องของ วัฒนธรรมความเป็นไทยเนี่ยมากขึ้น
หนึ่งสองค่ะ สองค่ะ
กล้องนี้นะครับ
นะคะหนึ่งสองค่ะ
ที่ท่านนี้แนะนำตัวก่อนนะคะในช่วงเช้านี้ค่ะ
ครับ สวัสดีครับพิชยุทธพิทักษ์ครับ ชื่อเล่นชื่อบูมครับอาจารย์ หลาย ๆ ท่านเราน่าจะเห็นหน้าค่าตามาบ้างแล้ว แต่คงจะคิดนะครับว่า
ก็เริ่มงงแล้วนะคะเช็คจริงๆแล้วคือตั้งใจเช็คสติตัวเองด้วย รักเก่งมากค่ะ หนึ่งสองสามเปลี่ยนค่ะ เก่ง
ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ขอบคุณค่ะ วิทยาศาสตร์ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เข้าใจสถานการณ์ คุณครูท่านนี้ยกมือหน่อยได้ไหมคะ <laughs> นะคะ นี่คือการทดสอบPISA นะคะ ก็เป็นการประเมินถูกต้องค่ะ เราสอบไปเพื่อประเมินผลแน่นอนค่ะ แล้วก็จะต้องเป็นการสอบที่มีการคิดวิเคราะห์ค่ะ แล้วนะคะ จริงๆแล้วชื่อเต็มๆก็คือ เนี่ยค่ะ สำเนียงอาจจะไม่ชัดเจนเพราะเป็นครูภาษาไทยต้องขออภัยนะคะ Program for International Student Assignment หรือว่า PISA เป็นชื่อย่อนะคะ จริงๆ หนูก็ไม่ได้ค่ะว่าคนที่เริ่มในการสอบPISAค่ะ ก็คือเริ่มมาจาก OBEC แล้วเกี่ยวอะไรกันทำไม OBEC ถึงจัดให้มีการสอบระดับนานาชาตินะคะ ค่ะ ซึ่งเขาก็ทดสอบไปเพื่อประเมินคุณภาพของระบบการศึกษาของประเทศต่างๆ ในการนะคะ เหมือนเป็นตัวแทนนักเรียนแต่ว่าเขาก็เป็นการประเมินผลเลยว่าประเทศนี้มีระบบการศึกษาเป็นยังไง